สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันจะสายหุ้นชอบนะคะ ท่านที่ยังไม่มีแนวทางดูเนาะ มาดูแนวทางรวมๆได้นะคะ แนวทางลาวเช้า แนวทางดาวปก แล้วก็ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ดาวปกเมื่อคืนนี้หลุดนะคะ ขออภัยเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ตายดับแนวนะคะ ตัวเด่นก็ไม่เข้าเลยเนาะ ขออภัยนะคะ วันนี้ขอให้หมานนะคะ วันนี้จัดสูตรใหม่ให้นะคะ วันนี้จัดสูตรใหม่ให้ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันเด้อค่ะ ลองหยิบจับไปดูนะคะ เพราะว่าแนวทางช่องแอดเป็นแนวทางรวมๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าระบุเจาะจงว่านิคงนิเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ระบุนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าทุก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 หวยที่ไปนะคะ ไม่ได้เข้าทุกไอ้หุ้นทุกรอบนะคะ ก็ลองดูเด้อค่ะ เป็นตัวเด่นนะคะ บางครั้งอาจจะเข้า บางครั้งนะคะ บางครั้งอาจจะแบบว่า บางครั้งอาจจะเป็นตัวประกบเข้านะคะ บางครั้งอาจจะเป็นตัวประกบเข้าค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเลยนะคะ ว้าย เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ร้อนกันไหมนะคะ ได้กันบ้างไหมนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับเด้อ อันนี้ก็คือท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ สมุดปากกานะคะ สนับสนุนแอดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ หรือว่าสนับสนุนอาจารย์ปัญญานะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ ท่านที่มาที่เฮงกับอาจารย์เนาะ นี่นะคะ อันนี้ของสำหรับแอดนะคะ สนับสนุนสมุดปากกานะคะ ช่วยสมุดปากกาแอดนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงกันนะคะ ขอให้ทุกแนวทางนะคะ เป็นแนวทางที่ดีนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอเนาะ ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ ทุกคนลองดูเด้อสูตรใหม่เอาไปเทียบกับแอดที่ท่านแม่นๆดูนะคะ แต่ละสูตรแต่ละแนวทางของแอดนะคะ นี่เด้อ แอดก็เน้นและย้ำนะคะ แอดไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าชอบทำแนวทางนะคะ บางครั้งบางคราอาจจะเข้า บางครั้งบางคราอาจจะไม่ได้เข้านะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ ดาวปกของเราก็หลุดไปนะคะ น่าเสียดายเนาะ ส่วนมาก เอฟ ซี จะชอบวินหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันมาเข้าอันนี้นะคะ เข้าตัวหลักเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ ไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะคะ ลืมเขียนเลยเนี่ย ดาวปกนะคะ อันนี้ก็ดาวปกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ศูนย์หนึ่งนี้เข้าดาวปกเลยเนาะ แต่ว่าไม่แตกสามตัวนะคะ ออกหามออกเบิ้ลนะคะ วันนี้ก็ระวังค่ะ ช่วงวันพระวันโกนใกล้วันพระวันโกนนี่โอ้เปิดงานมาก็เบิ้ลหามเลยเนาะ หามเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่พี่น้องนะคะ คืนนี้ไม่ใช่จะศูนย์หนึ่งไม่ใช่จะพี่น้องมาอีกบ่ค่ะเนาะคืนนี้นะคะ แอร์ปิดแอร์แล้วร้อนจังเลยนะคะทุกคน ออกไปรดน้ำต้นไม้อู้ฝนตกกันบ้างไหมเนาะฝนพอตกกันบ้างไหมนะคะ พอได้กันไหมเนี่ยค่ะ ลองดูนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ ลองดูค่ะ แอดก็ลองทำดูนะคะ หาสูตรนู้นจับใส่สูตรนี้นะคะ มาดูกันนะคะ แต่ว่าสูตรนี้แอดไม่ค่อยถนัดนะคะ สูตรนี้นี่แอดไม่ค่อยถนัดค่ะทุกคน เอ่อสูตรนี้ส่วนมากไอแอดไม่ค่อยได้ทำนะคะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ สูตรนี้ก็ลองดูค่ะวันแรกนะคะ ลองดูเปลี่ยนสูตรกันบ้างเนาะเอาเด่นนะคะ ทุกคนเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะ เด่นแปดเก้าศูนย์ของเราเช้านะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะ แปดศูนย์สอง เก้าหกหนึ่งสามนะคะ แปดศูนย์สอง เก้าหกหนึ่งสาม แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสาม แปดสองศูนย์ แปดสองสามนะคะ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสามนี่ก็หกกับเก้านะคะ ปัญหาโลกแตกเนาะ เอฟ ซี ช่องแอดนี่น่าจะรู้กันนะคะแอดก็เป็นตัวเน้นของแอดละค่ะพวกนี้นะคะแอดจะชอบเน้นตำแหน่งหกกับตำแหน่งเก้าให้นะคะ เป็นที่รู้กันเนาะทุกคนเนาะ เอามาดูค่ะหุ้นดาวปกคืนนี้แอดจะผ่านไปได้ไหมนะคะแอดกลัวเป็นหนึ่งหนึ่งมาจังเลยนะคะ เลขวันที่นะคะ เด่นนะคะหกเจ็ดเอ้าเมื่อคืนนี้ทำไมไม่ไม่มาอย่างนี้เนาะเนาะหกเจ็ดนะคะ ตัวเจาะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะคะ และแอดก็จับหกเจ็ดตัวนี้ด้วยนะคะหกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะอ่าลองดูเด้อค่ะทุกคนสูตรใหม่นะคะหกเก้าแปดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่งสองนะคะหกเก้าแปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสองนะคะขอให้หมานหมานเฮงเฮงปังปังกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ มีค่าปลาทูกันทุกวันนะคะ เอามาดูนะคะนี่เป็นวันโกนเลยนะคะวันโกนซึ่งเป็นเอ่อสปปลาวก็ออกแล้วเนาะ เลขลาว <laughs> เลขลาวไม่ออก เอฟ ซี บอกเงียบเหงามากเลยนะคะว่าซั่น <laughs> เอาเดี๋ยวเขาก็มาค่ะทุกคนพรุ่งนี้ก็ออกแล้วเนาะวันพุธนะคะวันพุธแถมเป็นวันโกนวันพุธนี่เป็นวันโกนไม่วันโกนก็วันพระหลายหลายอาทิตย์ติดแล้วนะคะนี่เอามาดูนะคะเด่นรวมนะคะแอดให้ไปที่หกเจ็ดแปดนะคะหกสอง หกสาม หกสี่นะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะทุกท่านจะเห็นนะคะแอดจะเน้นให้นะคะตัวนี้คือตัวเน้นของแอดนะคะถ้ามีหกกับเก้าทุกคนจะสังเกตเลยนะคะแอดจะเป็นคนที่ชอบเน้นหกกับเก้าให้ เอฟ ซี นะคะลองดูเด้อค่ะ คืนนี้มันจะไปแตกดาวปกอีกไหมนะคะน่าสนใจมากเลยนะคะหวายไม่ใช่จะไปแตกดาวปกบ่คะคืนนี้สวยเด้นั่นหกสามเก้าสามนี่ หกเก้าแปดสามนะคะเจ็ดสองสี่นะคะหกเก้าแปดสามเจ็ดสองสี่หก หกเจ็ดแปดหกเจ็ดสี่นะคะหกสามแปดหกสามสี่นะคะสองเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่สองสามแปดสองสามสี่นะคะทุกคนว่ามันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะชุดนี้มันชอบไปลาวพัฒนามากเลยนะคะอันนี้ก็สองสามศูนย์นะคะเลขธูปที่เราจุดกันนะคะไอตัวแปลงนะคะแปลงไปแปลงมาขี้เกียจแปลงค่ะใครชอบก็ลองดูนะคะหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะทุกคนกันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะพรุ่งนี้วันโกนนะคะวันโกนวันพระ วันที่สิบหกนี่ไม่ใช่เนาะวันที่สิบหกนี่มันวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่สิ สิบสี่วันศุกร์สิบห้าวันเสาร์สิบหกวันอาทิตย์นะคะโอ้เลขออกวันอาทิตย์นะคะเลขรัฐบาลไทยโอ้ช่วงนี้ออกวันหยุดตลอดเลยเนาะเสาร์อาทิตย์ตลอดเลยนะคะตกมาปีนี้นะคะ เบิ่นบอเบิ่นบอ เดี๋ยวแอดก็ทยอยลงแนวทางให้นะคะเตรียมรับชมรับฟังเด้อท่านที่เลิกงานเข้ามาแล้วนะคะก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนะคะวาจาไม่ไพเราะเพราะพริ้งนะคะไม่เสนาะหูยังไงก็ขออภัยนะคะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านเนาะมองผ่านหรือเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แอดก็ได้นะคะบางท่านบางท่านไม่ชอบไปนะคะแต่ว่าชอบดูนะคะเอา ดูกันไปนะคะแอดก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ภาคปฏิบัตินะคะตายตลอดค่ะแต่ทฤษฎีนี่พอไหวนะคะทฤษฎีพอไหวนะคะแอดก็อธิบายตามความเข้าใจของแอดนะคะทำคลิปเนาะก็ต้องพูดหน่อยนะคะก็ขออภัยนะคะแต่ก็จะไม่ให้เกินแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีนะคะแต่ว่าถ้าชุดสรุปมันต้องนานหน่อยค่ะ กว่าจะแบบไปได้แต่ละชุดแต่ละชุดนะคะบางทีแม่ๆก็แคปไม่ทันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้คืนนี้โชคดีนะคะกับดาวปกสูตรใหม่เด้อสวัสดีค่ะ